สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี FC ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางเอามาฝากซึ่งจะเป็นนะคะเลขสายบางนาตราดเลขหลุดไลน์แล้วก็จะเป็น แอดวิมลพวงน้อยเนาะมี 3 ท่านนะคะที่ให้ FC นะคะมาชมในคลิปนี้ ถ้าชอบนะคะอาจจะมีหลายท่านนะคะที่ติดตามของแอดวิมลพวงน้อยเลขหลุดไลน์แล้วก็ของสายบางนาตราดนะเดี๋ยวให้ชม 3 ท่านนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเลขที่จ๋าซื้อสรุปโค้งสุดท้ายแล้วก็ เลขอ่ะมันมีวันที่สำคัญที่สุดนะคะของเดือนนี้อยู่ เดี๋ยวในคลิปนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณ FC นะคะที่เข้ามาเป็นทั้ง FC ในเรื่องหวยติดตามเรื่องหวยแล้วก็เข้ามาสั่งซื้อมะขามขอขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็โอ้น่ารักมาก FC ของจ๋านะคะเดี๋ยวเรามาดูแนวทางกัน สำหรับสายบางนาตราดตอนนี้นะคะก็หาซื้อลอตเตอรี่ยังได้อยู่นะใครที่ชอบเลขไหนในคลิปแต่ละคลิปของจ๋านะคะก็ไปหาซื้อเลยสายบางนาตราดนะคะสำหรับงวดนี้เนาะ งวดนี้นะคะสายบางนาตราดให้ตัวเด่นนะคะจะเป็น930จะมาไหมนะคะ930แล้วก็038 036เนาะ สองตัวนะคะจะมี4936แล้วก็90นะอันนี้นะคะจะเป็นชุดของ สายบางนาตราดนะคะ ก็คือสายบางนาตราดเคยให้ถูกทั้ง3ตัวและ2ตัวมาหลายงวดนะคะซึ่งดังมากในช่วงนึงนะคะ ก็อย่าเพิ่งตัดทิ้งหรือว่าอย่าเพิ่งท้อนะคะเพราะว่า แนวทางนะคะFC นะคะจะแจ้งไว้ว่าแนวทางนะคะย้ำไว้คำนี้เลยนะคะว่าแนวทาง นะคะแล้วก็ คอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์เนาะที่สร้างขึ้นอะที่คำพูดเป็นบางคำแล้วก็ที่เหล่า อาจารย์หลายๆท่านนะที่ ใช้คำว่าเลขหลุดเลขต้องออกเลขฟันตัวนั้นตัวนี้ที่เขาใช้คำนี้นะ FC ฟังด้วยนะคะว่า มันเป็นแค่คอนเทนต์นะคะคือถ้าจ๋ารู้จ๋าก็รวยอย่างที่บางคนคอมเมนต์มานะคะแล้วก็บางท่านก็จะบอกว่า ถ้ามึงรู้มึงก็เก็บไปใช้คนเดียวเลยคำพูดสุภาพด้วยนะคะเพราะว่า YouTube บล็อกคุณเองนะ YouTube ทาง YouTube จะบล็อกคุณเองด้วยความคิดเห็นของคุณนะคะจะด่าจ๋าด่ามาเลยนะคะเพราะว่านานแล้วเนาะไม่มีคนคอมเมนต์ด่านะคะเพราะว่าจ๋าชอบนะใครที่คอมเมนต์ด่าจ๋าชอบมากเพราะอะไรขอบคุณที่มาเพิ่มยอดวิวนะคะเนี่ยขอบคุณมากเลยนะคะคอมเมนต์ด่ามา ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ คือ คอมเมนต์ด่าก็คือส่งเสริมการดูคลิปของจ๋านั่นเองนะขอบคุณนะคะก็ หลายท่านนะคะอาจจะด่าจ๋ามาเยอะนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าจ๋าก็ไม่ได้รู้จักคุณหรอกแต่ FC ที่รักจ๋าจ๋าขอให้ถูกหวยวันนี้ขอให้ถูกหวยด้วยนะคะถูกเต็มๆตรงๆเลยจะซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกซื้อลอตเตอรี่ใบไหนก็ขอให้ได้รางวัลนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับแอดวิมลพวงน้อยงวดนี้นะคะสรุปบน427นะคะ2ตัว27ถ้าเป็นล่างนะแอดวิมลจะให้69 69นี่ยังเป็นเลขเดิมนะคะเลขงวดที่แล้วนะ669นะคะงวดที่แล้วมันเป็นเลขเบิ้ลนะคะแล้วงวดนี้ มันหวยออกวันอาทิตย์ด้วยมันน่ากลัวนะคะน่ากลัวจะเป็นเบิ้ลเป็นหามหรือจะมี8นะอันเนี้ยก็รอลุ้นส่วนเลขหลุดไลน์ เลขหลุดไลน์นะคะงวดนี้951หางเดียวนะ951 2ตัวจะเป็น9551แล้วก็91ถ้าหาซื้อได้ก็หาซื้อกันเอาไว้นะคะส่วนใครที่อยากได้มะขามแช่อิ่มนะคะรอบวันจันทร์นะคะข้อเนาะข้อยังว่าง4กิโลนะคะข้อยังว่าง4กิโลใครทักเข้ามาขอให้เหมา4กิโลนะ <laughs> ขอให้เหมาเอาไปให้หมดเลย4กิโลนะยังว่างนะคะรอบวันจันทร์รอบพรุ่งนี้นะจะส่งพรุ่งนี้นะคะมะขามแช่อิ่มแล้วก็ ฝากนะคะเดี๋ยวจะขอดูก่อนนะคะว่าจะรับได้อีกเท่าไหร่เฉพาะรอบพรุ่งนี้นะส่วน รอบต่อๆไปนะคะเดี๋ยวจะนัดวันส่งนะถ้าใครทักเข้ามาก็ขอบคุณนะคะ FC ที่บอกว่าได้รับมะขามแล้วอร่อยมากขอบคุณมากเลยนะคะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงนะคะในวันนี้เย็นนี้ขอให้ถูกหวยกันทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ